สวัสดีครับวันนี้มาอีกครั้งหนึ่งกับ Minecraft นะครับ วันนี้ผมจะนี่คือ Minecraft 1.7.9 ตัวเต็งตัวตรง ไม่มีเพี้ยนนะครับ โอเคเราจะมาเล่นกันเลย คือ ถ้าอาจจะมีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าคนในสตูดิโอเนี่ยเขาดูหนังกัน นะครับ โอเคเราจะมาสร้างโลกใหม่ ขอแนะนำก่อน ตัวผมเองเดี๋ยวชื่อบอสนะครับ ออกไปเพราะเราไม่เกลียน จานเราไม่เกลียนหรอก โอเค เฮ้ย skin ไม่โหลด เอา skin ไม่โหลดอ่ะ โอ้ skin เป็นอะไรไม่รู้นะครับ skin ไม่โหลด ต้องขอโทษด้วย โอเค โอเค พื้นที่ก็ดีอยู่ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ผมกลับมาแล้ว 1.7.4 โอเคแล้ว skin โหลดแล้ว 1.7.9 skin ยังไม่โหลดนะครับ โอเค ไป ตัดต้นไม้อย่างเลย มีคนแนะนำมาผมว่าใน Facebook นะครับ ให้ไปสร้างบ้านด้วยดินก่อน คือใช้ดินเนี่ย สร้างบ้านแบบ สร้างบนต้นไม้ จะได้ประหยัดพื้นที่ แต่ว่าที่ไม่ทำเนี่ย ก็คือไม่รู้ว่าจะลงยังไง คือถ้าเกิดว่า สร้างแล้วลงได้ก็จะโอเค จะทำ แต่อันนี้คือลงไม่ได้ นี่แหละประเด็นมากสูง ประเด็นสูงเลย คือ ลงไม่ได้ ลงไปเลื่อนรถลงได้ ก็ขึ้นไม่ได้อีก โอ้ หลายประการครับ เพราะฉะนั้นสร้างบ้านแบบปกติดีแล้วนะครับ หรือไม่ก็มีคนบอกว่าถ้าไบโอมเนี่ยเป็นแบบข่าวเยอะ ก็จะให้ผมไว้เนี่ยสร้าง เอ้ย พูดผิด สร้างเป็น ตามเสานี้เลย เอ้ย ตามเขานะครับ ยกเว้นบางทีเนี่ย บ้านต้นไม้เนี่ย ถ้ามันเป็นแบบเนี้ย ผมจะทำนะครับ โอเค แล้ว ตัดต้นไม้อยู่ โอเค บางคนบอกว่า เชิญพวกของผมอะ มาเล่นด้วยสิ ผมก็บอก โอ้ ไม่ดีกว่า คือเอามา ผมยิ่งแบบว่าเล่นเกมแบบไม่ค่อยเก่งอะ โดนแบบยำเละเลย นะ โดยเฉพาะผมทำอะไรไม่ถูกใจเขาก็โดนอย่างเดียว นะครับ โอเคแล้วไก่ทอด โอเคตอนนี้เราเก็บสิ่งแป๊บ เราจะลังหาของกินอยู่ หาของกิน บางคนบอกว่ากินหญ้าหรอ คือผมจะเอาไปปลูกครับ ผมไม่กินหญ้าหรอกครับผมไม่ใช่กวางเฮ้ย ดูตรงนู้นครับ โอ้โห ตอนแรกเห็นนึกว่าเป็นแบบว่าภูเขาอะ ภูเขาทราย โอ้ย นี่เห็นเยอะเห็นเยอะด้วยเห็นเยอะตรงนู้นเห็นอีกอยู่เห็นไหม เห็นแบบว่าเนี่ยแวบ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 นี่ตรงนี้นี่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 ตรงนู้นเลย เงามันบังอะ เอ้ยไก่มันชอบกินลืม ก็จะถือไว้แหละให้มันตามโอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่เอาเด็กดี ยังไม่เจอไก่เลยนะเนี่ย โอเคนี่คือบ้านของเราค่ะเราจะสร้างอย่างนี้ โอเคตอนนี้ ผมต้องเป็นคนเมือง แล้วก็ เฮ้ในไหนอะไรก็ในไหนแล้วอะนะเจ้าไก่เดี๋ยวฉันจะปลูกข้าวให้นายกินนะ <coughs> ช่วงนี้ไอครับ แบบว่า ลงไปก่อน อย่าขวางเฮ้อ แกนี่มันเป็นไก่ที่แย่จังเลยเนาะ เอ๊ะแล้วแกผมทำไมอ่ะ ผมพากด้วยพากด้วยพากด้วยให้เหมือนลูกพี่ แต่ก็ไม่เหมือนหรอก อย่าเหยียบเด้ รู้ไหมนี่มันของดีห้ามกินเลยเนี่ยไปแก่หาเอาเองดิ เห็นไหมคนที่พ้นสาแก่หญ้าเนี่ย เอามาปลูกข้าวกินเนี่ยมันโอ้โหอดตายนะหรือจะให้กินแก่ไก่ มาต่อ เราทานฉันใช้ อย่างน้อยเราก็ได้มีข้าวกิน เดี๋ยวต่อไป ข้าวรอโต This is my house.
โอเค โอ้ยแป๊บนึง อะไรของแกเนี่ยไอ้ไก่ This is a time to mine. แถวนี้มีหินให้ขุดไหมโอเคมีขุดต่อไป เดี๋ยวนี้ยังมีคนเล่นแบบว่า MC Forsen อะไรอย่างงี้นะครับ เป็นเซิร์ฟออนไลน์นะครับ แต่ก็นั้นมันเป็น 1.6.2 พอ รู้สึกว่าเราจะต้อง เอ้ย ไก่ออกไข่ เย่ฮ่าเขายื้อไข่เกิดไปก่อนแล้วเนาะ ไปแล้ว จะเกิดไหม เกิดไหม ไม่เกิด เสียงแบบว่า รู้เลยอะว่าออกไข่ สาบาต่อ ตอนนี้เราเจอหินอยู่14กัน มียาขึ้นในบ้าน โอ้ ตอนนี้เราเลี้ยงไก่ ดีไหมเนาะ ไม่ดีหรอก จะอยู่ยังไงเดี๋ยวคืนแรกแกก็ไม่มี แกก็ไม่มี อยู่ยังไง 1.7.5 นะครับ บางคนมันจะไปคิด อีกอย่างหนึ่งที่ นั่นก็คือบล็อกใหม่ๆ ที่จะขึ้นมาเยอะนะครับ แล้วก็บล็อกสำหรับจะมาน้อยนะครับ